มามามาพี่น้องมื้อนี้เฮาสิลาบเนื้อเด้อนี่ใส่เลือดใส่ เพียใส่หยังเรียบร้อยแล้วล่ะแล้วใส่ข้าวคั่วอย่างเดียว มามา เตรียมวิธีลาบ เนื้อของเฮาก้อยเนื้อพี่น้องใส่ข้าวคั่ว ป่นพี่น้อง ใส่ดีพี่น้องเอ้ย หอมรวม ก็ผงชูรส น้ำปลาพี่น้อง พี่น้องเอ้ยคน มาเรียบร้อยแล้วพี่น้องตักใส่จานเลย ก้อยเนื้อเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วพี่น้องก้อยเนื้อเฮา ต้องมีอย่างไรซ้ำนี่แล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้วไปกินกันเลย